ทดสอบการใช้งาน Smart Key บน Mercedes คันนี้นะครับ ถ้าเราถือกุญแจนะครับ เดินออกห่างจากรถนะครับ รถจะล็อก แล้วก็มีสัญญาณไฟแล้วก็เสียงบอกนะครับ ถ้าเกิดเราเดินเข้าไปใกล้รถนะครับ รถจะปลดล็อกพร้อมกับสัญญาณไฟกระพริบบอกนะครับ แล้วก็เสียงสัญญาณนะครับ เวลา start นะครับ ใช้วิธีการเหยียบเบรกนะครับ แล้วกดปุ่ม start นี่นะครับ ใช้เป็นลักษณะของการแตะและปล่อยได้เลยนะครับ เช็คสัญญาณไฟทุกอย่างนะครับ ปกตินะครับ ไม่มี fault ขึ้นนะครับ ดับเครื่องนะครับ ใช้วิธีการแตะเบรก แล้วก็ กดไปที่ปุ่มเหมือนกันนะครับ ลองดูอีกครั้งนะครับ ครับผม ไฟปกติ ดับเครื่องนะครับ เหยียบเบรก ถ้ากรณีที่เราไม่เหยียบเบรก แล้วเราแตะไปที่ปุ่มนะครับ มันจะเหมือนกับการเปิดสัญญาณ ACC เปิดสัญญาณ on ปกตินะครับ เหมือนของรถทั่วไปเหมือนเราบิดแก๊ก1แก๊ก2นะครับ ถ้าเรากดอีกทีหนึ่งไม่เหยียบเบรกก็จะเป็น off ครับผม ในการ start ด้วย Remote นะฮะ อย่างเช่นสมมุติเราอยู่นอกรถ ผมกดที่ Remote นะครับ ดูนะครับ รอบเครื่องทำงานนะครับ ฟังก์ชันวิทยุทำงานนะครับ ดับเครื่องนะครับ กดไปที่ปุ่มเหมือนกันนะครับ เครื่องก็จะดับลงนะครับ ผมเทสให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ดับเครื่องนะครับ